สวัสดีครับ วันนี้เกลือดำอินเดียกาลานามักร้านภูพักนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูพิเศษนะครับ เมนูบำรุงท่านชายนะครับ เมนูไข่ลวกใส่เกลือดำนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้เกลือดำที่มาจากร้านขายของชำที่ประเทศอินเดียนะครับ เพื่อนผมซื้อมาเมื่อต้นปีที่แล้วเพิ่งส่งมานะครับ เพิ่งส่งมาให้ลองนะครับ รสชาตินะครับไม่ต่างกับเกลือชักเด้เลยนะครับ เกลือดำที่ดีจะต้องมาจากประเทศอินเดียเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกลือดำที่ดีจะต้องเป็นเกลือชมพูที่ผ่านการเผามาก่อน แล้วเติมสมุนไพรนะครับ แล้วเผา 24 ชั่วโมงกว่าจะได้เกลือดำนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็เหมือนเกลือตามร้านขายของชำบ้านเราเลยนะครับ ที่แบ่งขายทีละน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเนื้อสีเกลือกันดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ สีเทานะครับ อมชมพูนิดๆ เหมือนเกลืออินเดียชักเด้หรือเอาพายทั่วไปเลยนะครับ เกลือดำที่ดีจากอินเดียจะต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ เวลาบดมาแล้วนะครับ จะไม่เป็นสีดำนะครับ หรือจะไม่เป็นสีน้ำตาลเด็ดขาดนะครับ นี่คือโฉมหน้าหน้าตาของเกลืออินเดียของแท้นะครับ กาลานามักของแท้จะต้องเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วัตถุดิบหลักแรกก็คือไข่ลวกนะครับ หลายท่านก็คงลวกกันไปแล้วนะครับ มีไข่ลวก แล้ววัตถุดิบต่อมาคือพริกไทยนะครับ เพิ่มความหอม และทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะครับ ไล่ลมนะครับ อันดับต่อมานะครับ คือยาฟรันนะครับ เป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกนะครับ เราจะใช้นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ 1 กรัมนะครับ ผมซื้อมา 200 กว่าบาท ถือว่ามีราคาที่สูงมากนะครับ และยาฟันนะครับ บำรุงหัวใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อยู่ในตำรับยาหอมของไทยหลายตำรับเลยนะครับ อันดับต่อมานะครับ เราตอกไข่ลวกลงไปเลยนะครับ การลวกไข่ก็ไม่ต้องลวกให้เขาสุกมากนะครับ จะได้หอมๆอร่อยๆพอดีพอดีนะครับ ตัวไข่ไก่เองนะครับ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ยังทำให้สมองดีอีกด้วยนะครับ อันดับต่อมานะครับ คือพริกไทยนะครับ พริกไทยดำนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ช่วยทำให้เลือดลมนั้นไหลเวียนดีนะครับ ทำให้ร่างกายนั้นปรับสมดุลนะครับ ช่วยเยียวยากระเพาะและลำไส้นะครับ ทำให้ขับถ่ายได้สะดวกนะครับ อีกทั้งต้านมะเร็งได้อีกด้วยนะครับ อันดับต่อมาก็คือยาฟลันนะครับ ยาฟันนั้นช่วยบำรุงหัวใจนะครับ เป็นเกสรดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับ แค่ 3-4 เกสรก็พอนะครับ เพราะว่าเขามีราคาสูงนะครับ อันดับต่อมาก็คือพระเอกของเรานะครับ คือเกลือดำกาลานามักจากอินเดียนะครับ อันนี้เราก็ใส่นิดเดียวนะครับ เพราะเกลือค่อนข้างเค็มนะครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับ ใส่แทนซอสแม็กกี้นะครับ ที่เคยใส่กันตามปกติทั่วไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าเกลือดำนั้นละลายยากนะครับ กว่าจะเข้ากันนะครับ ยิ่งพริกไทยถ้าบดเองนะครับ มันจะไม่ค่อยป่นเท่าไหร่นะครับ เราต้องหมั่นตีให้มันเข้ากันนะครับ สำหรับเมนูไข่ลวกนี้นะครับผมแนะนำให้กินอาทิตย์ละ2ครั้งก็พอแล้วนะครับเพราะว่าตัวไข่ลวกเองนะครับมีคอเลสเตอรอลที่สูงนะครับรับประทานมากไปก็ไม่ดีนะครับโอเคนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะครับในการกินเกลือดำมีอีกหลายเมนูมากมายเลยนะครับที่จะมานำเสนอในคราวถัดไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ